ที่ใช้วาล์วตัวสำรองไปปั๊มตัวสำรอง
อ๋อวิธี ครับวิธี
วิธีใช้สำรองทำไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วย
ครับ
คือวิธีใช้ปั๊มตัวสำรองให้มาทำปิดตรงนี้ให้เป็น
ปิดตัวนี้
ครับปิดตัวนี้เป็น off ก่อน
ออฟก่อน
อ่า
แล้วก็มา
เสร็จแล้วก็
ปิดวาล์วตรงนี้เอ้ย
มาเปิดมาเปิดวาล์วครับเปิดเปิดเปิดวาล์วทางนี้นะครับ
เปิดวาล์วนี้
เปลี่ยนเป็นเปิดแล้วก็ปิด
เปิดวาล์วตัวนี้อ่า ตรงนั้นก็เปลี่ยนเป็นปิด
ครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นปิด
อ่า นี่คือการใช้ อ่า
เปลี่ยนเป็นปิดนะครับ
ตรงนั้นก็ปิด
ตรงนี้เปลี่ยนเป็นปิด
ปิด
ตรงนี้
แล้วก็
วาล์วนี้เปลี่ยนเป็นเปิด
วาล์วนี้เปลี่ยนเป็นเปิด
ครับวาล์วนี้เปลี่ยนเป็นเปิด
อืม
อ่า
เสร็จแล้ว
แล้วก็มา
มาขั้นตอนสุดท้ายก็มาปิดวาล์วตัวนี้
ปิดวาล์วตัวนี้ซึ่งมันปิดอยู่แล้วอืม
ปิดวาล์วเสร็จปุ๊บ ครับแล้วก็มาเปิดที่ตู้ control
แล้วก็มาเปิดระบบตู้ control
มาเปิดระบบที่ตู้ control เปิดระบบ
ค่ะ นี่คือขั้นตอนการใช้ปั๊มตัวสำรอง
คือคือคือตัวนี้ ใช่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้
แล้วตัวนี้ตัวนี้ต้องเปิด ตัวนี้ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ
ตรงนี้จะใช้วาล์วจะใช้ปั๊มหลักปั๊มสำรองก็ต้องเปิดตลอด
อ่าก็เปิดไปตลอดได้เลย
อืม
ตัวตัวตัวนี้ต้องต้องเปิดเนี่ยตัวตัวนี้ต้องเปิดไหมตัวนี้
อันนี้ อันนี้ไม่ต้องเปิดครับ ต้องปิดไว้ครับ
อ่า
ถ้าใช้สำรองต้องปิดไว้
แต่ถ้าใช้ตัวจริง
แต่ถ้าใช้ตัวจริงต้องเปิดไว้ครับ
โอเค
ใช่เปิดเช็ค
ปั๊มไอตัวสีน้ำเงินมันฉุกเฉินเนี่ยมันเกิด
เสีย
เออมีปัญหา
เสียหรือมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อใน
อ่าเราจะได้
เราจะใช้ปั๊มสำรองกรณีปั๊มนั้นมีปัญหาก็มาแก้ระบบนี้
ใช่
ใช้ทั้งวัด
ใช่ครับ
เหรอ
ใช้เฉพาะระบบน้ำดิบ
ต้องวัดดิ
ระบบน้ำดิบ
อ๋อน้ำดิบ
ใช้เฉพาะระบบน้ำดิบเท่านั้น
เท่านั้น
อืม
อ๋อ
นี่นี่คือตอนนี้เราใช้ระบบน้ำดิบอยู่ ปั๊มเนี่ยทั้งหมดเราใช้ระบบน้ำดิบ
ครับ ไอ้ตัวนี้ปั๊มสองปั๊มนี่ก็คือจะทำไว้สำรองระบบน้ำดิบอย่างเดียว
อ่า อืม
เพราะว่าระบบน้ำดีเราใช้แรงดันข้างบนอยู่แล้ว
น้ำดี
อืม
เอาทีนี้
เข้าใจ
ทีนี้เอากลับมาใช้เหมือนเดิม
วิธีใช้
คือตัวหลักตัวหลัก
วิธีใช้ตัวหลัก
อืม
ใช้ปั๊มหลักวิธีใช้ปั๊มหลัก
อ่าใช้ปั๊มหลัก
คือตัวนี้ก่อน
เราปิดตู้ control
ปิดตู้ control ให้เป็น
สำรอง
ก่อน
off
ครับให้เป็น off
แล้วถึงไปดูวาล์ว
นะครับ แล้วก็มาดูวาล์ว
มาดูที่วาล์วตัวนี้
มาดูที่วาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้เปิด เปิดวาล์วตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ปิดวาล์วตัวนี้
ปิด ปิดวาล์วตัวนี้
ครับ ปิดวาล์วตัวนี้
อืม
แล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้
แล้วก็เปิดวาล์ว
จากนั้น
ค่ะ
เปิดวาล์วตัวนี้ แล้วก็ปิดวาล์วตัวนี้
ปิดวาล์วตัวนี้
แล้วก็เลขเจ็ด
ครับ แล้วก็
มา
มา
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด เลขเจ็ดไม่มีนะพระอาจารย์
นี่ไง
อันนี้เลขหนึ่งป่ะครับ
อ๋อเลขหนึ่งเลย
เลขหนึ่งใช่ครับตัวนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้
อ่างั้นต้องเปิด แล้วก็เปิดตัวหน้าปั๊ม
เปิดวง
ครับ แล้วก็
เป็น
เปิดหน้าหน้าไอหน้าปั๊มเปิดแล้ว หน้าปั๊มเปิดแล้ว ทีนี้เราก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็มา on เบรก
ตั้งเป็นออโต้ โอเค
ระบบก็จะตัดอัตโนมัติ
ค่ะ
ครับ ตามตามแรงดันที่เอาไปใช้
อืม ระบบตรงนี้ไม่เกี่ยวกับตรงสระเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
มันมีน้ำดิบ
ระระบบมันจะไอ
ไม่เกี่ยวกันกับตรง
ถ้าถ้าตรงสระมันจะมีมันจะเป็นแค่น้ำดีขึ้นมา
น้ำดึงจากน้ำดิบ
ถ้าถ้าน้ำดิบ ถ้าน้ำดิบมันจะไปเกี่ยวข้องกับแท้งสแตนเลสสี่แท้ง
อืมอืมอืม
อืม
แท้งสแตนเลสสี่แท้งไอถ้าเป็นน้ำดิบนะครับ
จะได้รู้ไว้
มันจะมันจะมาจากจากสระ ขึ้นมาหาไอ้ปั๊มตัวหน้าเหลี่ยมๆไม่ใช่หน้ายาว ปั๊มหน้าเหลี่ยมๆสีเทา
อืม
ดูดตรงขึ้นมาเข้าแท้งสแตนเลส
ที่เขา
อืม
จะ
เขียนว่าหลังกุฏิที่น็อตอ่ะ
ครับ
ค่ะ
จากแท้งสแตนเลสปุ๊บจะถูกปล่อยมา
มาตัวนี้
ที่ที่ตรงนี้
แล้ว
อืม
ตรงนี้กระจายออกเป็นน้ำดิบ
ตรงนี้ก็จะ
ขั้นตอนน้ำดิบจะไม่เยอะเท่ากับขั้นตอนน้ำดี
อืม
อืมก็คือไม่เกี่ยวกันถ้าตรงนั้นมีอะไรก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้
ครับ ใช่ครับห้ามปิดนะครับ
โอเค
ตัวนี้ห้ามปิด ต้องเปิดไว้ตลอดเพราะว่ามันจะ
อ่า ห้าม
อืมห้ามปิด
เติมถังน้ำดี
ค่ะห้ามปิด
น้ำดีสองถังห้ามปิด
อืมฮึ
อืม
ถังบนจะเติมถังล่างขึ้นอยู่ที่ตัวนี้
ค่ะ ห้ามปิดโอเค
อืม เพราะว่าถังบนพอขึ้นมันขึ้นครั้งแรกคือถังบน
ใช่ครับ
แล้วก็ลงมาตรงไอ้ไอ้อิโลนอยอะไรนะ
อ่าใช่ครับโซยหน่อยจะจะสั่งเปิดด้วยลูกลอย
โซลินอย เออ
ค่ะ
ครับ
ข้างล่าง
โอเคห้ามปิด
ถ้าน้ำถังล่างลดปุ๊บโซยหน่อยจะเปิด
อืม
ครับผม
ทีนี้
โอเค
ในกรณีเต็มในกรณีเต็มก็ต้องมาเปิดตรงนี้ใช้ปกติให้ใช้ตรงนี้อยู่ ที่ที่อย่างอาจารย์อ่ะเพราะว่ามันเต็มมันไม่ตัด
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่
ที่ครั้งที่แล้วน่ะอาจารย์ก็เลยมาเปิดตรงนี้นี่
อ๋อแต่ตอนนี้จะไม่มีปัญหานั้นแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ไม่ไม่อาจารย์ก็เลยมาทำก๊อกพิเศษไว้ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้ไม่ต้องสายยาวก็ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้ ดูที ให้เข้าไปเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนตัวไหนนะ มาใส่ก๊อกนี้กับซอกนี้ อ๋อสงสัยเนี่ยเอาตัวนี้
อืมอืมอืม
เนี่ย
หมายความว่า
มันมีสองก๊อกนี่คือเชื่อมกัน
ค่ะ
เนี่ยตัวนี้คือ ใช้ใช้จากก้นถังข้างล่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะลดน้ำตัวนี้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าตรงเนี้ย สมมติว่าเราจะ ให้น้ำตรงนี้ตัวว่ามัน มันมันจะได้ช่วยล้าง
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยจริง
นั่นในตัว
ๆเป็นน้ำดีเลยนะครับ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยน้ำดีเลยเพราะว่าเพราะว่ามันต่อมาจากตูดแท้งเลย
อ่า อืมอืมอืม
อันนี้จะเป็นน้ำดีเลย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราจะเผื่อว่าเกิดมันก้นถังมันน้ำจะเป็นตะกอนเลยเนี่ย
อ่าใช่ครับ เราสามารถเปิดล้างได้อะไรได้
เราก็ใช้ตรงนี้ได้
อืม
อันนี้แรงดันก็น่าจะอยู่ประมาณแค่บาร์นึงก็ไม่ค่อยแรงเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ปั๊มมันใช้ใช้แรงกดของของแรงดันน้ำของถัง
เออเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม เนี่ย มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
หนึ่งสายมันจะยาวด้วยสองแต่ถ้าเปิดก๊อกก็แรงหน่อย
ถ้าเปิดก๊อกอย่างเงี้ยมันลงมาโดยตรงจะแรง
แรงใช่
ครับ
แต่แรง
อืม
ก็เหมือนกันถ้าเกิดใส่สายไปก็น่าจะ พอฉีดได้
ระดับ
เพราะแรงดันมันจะนั่น มันจะลดแรงดันลง จริง
ต้องทิ้งอย่างเดียวครับอาจารย์ครับ
ไม่อาจารย์กำลังคิดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกตก มันหนักไหม
ไม่หนักไม่หนักครับเบาครับ
กี่กิโล กี่กิโล
ตอนนี้เบาแล้วค่ะ น้ำไม่มีแล้ว
น่าจะประมาณสัก ห้าโลได้มั้งครับอาจารย์เนี่ย
เอาแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ครับ
เบาแล้ว
เพราะว่าน้ำมันออกหมดแล้วครับผมผมปล่อยน้ำออกหมดแล้ว
อาจารย์ อาจารย์คิดว่ามัน มันสักเจ็ดสิบกิโล
ออกไม่ถึงอะครับ
ไม่ทำยังไงจะให้หนัก
ทำต้องใส่ทรายครับอาจารย์
นะไม่อาจารย์จะเอาไปเป็นลูกตุ้มที่ตัวโยกเปิดปิดมันก็สวยดีเหมือนกัน
อ๋อนี่ครับอาจารย์ใส่ทรายได้ครับเนี่ย
แต่เนี่ย นั่นน่ะดิ
ถอดแล้วใส่ทรายครับ
ถอดถอดน็อตออก
ใช่ครับถอดออกน็อตออกแล้วใส่ทรายใช่ครับแต่พระอาจารย์ต้องดึงไอ้ลูกโป่งที่มันแตกออกนะครับ
แล้วก็ใส่ทราย ใส่ทรายแล้ว ใส่
เพราะว่าลูกมันมีมันมีลูกโป่งอยู่ข้างในข้างใน
ต้องดึงออก
ใช่ครับต้องดึงออก
ข้างไส้ข้างในออกหมด
ใช่ครับเอาไส้ข้างในออกหมดเลย
อืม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 ได้
แล้วก็ใส่ทรายเข้าไปแทน
เดี๋ยวตั้งไว้ข้างนอก
อ๋อจะไปทำไอ้ดึงเปิดปิดประตูอะครับ
ดีกว่าไงดูมันสวยดีถังก็แข็งแรงแทนจะทิ้งเฉยๆ
ครับ แต่ว่าข้างในนี่สนิมนะครับพระอาจารย์
ไม่เป็นไรมัน
เพราะว่ามันโดนผ่านน้ำแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แห้งๆก็ไม่เป็นไร
ช่างมัน ใช่
อันนี้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้สำ